โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Under เก้าหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดี สวัสดีด้วย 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 เอ๊ะ สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือว่า คนที่ผมจะมาหาชื่อว่า โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Under เก้าหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราจากกันไปนานมากนะครับผมนานประมาณสักหนึ่งสอง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หนึ่งสองสาม สามเดือนนะครับผมก็คือว่า พวกเราเนี่ย ผมอ่ะจะไปทัศนศึกษา ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะครับผม แล้วก็ ดีใจมากๆเลยที่ได้ไปอ่ะ จะได้ไปเจอหมูเด้ง และอีกสัตว์ตัวอื่นมากมายนะครับผม ก็คือว่า ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สวัสดี สวัสดีด้วย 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 สวัสดีด้วย
สวัสดีแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
อ่าถ่ายคลิปครับ
ทำไมถึงถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป ไม่ต้องถามเดี๋ยวมันไปใหญ่อ่ะ <laughs> หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับผม มีทักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แค่แปดคน มีเพื่อนแค่แปดคน รอที่นี่ ถ้ารวมผมด้วยคงว่าน่าจะเป็นเก้าคนอ่ะ ถูกไหม โอเค แล้วก็แบบ ครับ เอาอะไรเหรอ อุ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ได้นี่ครับผม ได้ลูกอมด้วย รถบัส รอรถบัส รถบัสยังไม่มาเลยนะครับ มีแต่รถ รถกระบะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ต้องรอรถบัสแล้วโอเค สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับผมก็คือว่า คนที่ผมจะมาหาชื่อว่าไอเซนนะครับผม ก็คือ ผมรู้นั่นแหละว่าไอเซนอาจจะอยู่ไหน ไม่รู้ว่ารถคันไหน แต่เพียงแค่รู้ว่า ไอเซนอ่ะจะนั่งกับเรา จะนั่งกับผมอ่ะ ตอนแปดโมงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนั้นเลย แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือยินดี ยินดี ยินดีพูดสวัสดีกับหนึ่งพันคนหน่อย
อันเดอร์ สวัสดี
สวัสดีด้วย สวัสดีด้วย สวัสดีด้วย
ไอ้โอมิครอนแบน
อะไรนะ
ใช่ไหม
เฮ้ย รถบัสมาแล้ว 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 นี่รถบัสรถบัสมาแล้ว รถบัสมาแล้ว โอ้โห รถบัสมาแล้วจ้ารถบัส ทักทายสวัสดีเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีด้วยสวัสดี จะได้นั่งไปคันแรกแล้ว ผมเป็นคนนั่งคันแรกเลย นั่งกับไอเซนด้วย โอเค เอาไอเซน เอาไอเซน เฮ้ย โคตรอะโคตรอะ แปดนาฬิกาสามนาทีแล้ว โอเค ไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวดูขอดูหน่อยสิดู ช่วยดูหน่อยสิ
ว้าวหกร้อยแล้ว
ช่วยดูหน่อยสิ เอามาสักเวลาหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็ตอนนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีก็คือ น่าจะถึงเก้าโมงยี่สิบอะ โดยประมาณ
นี่เป็นไงออมโบดีเบอร์ ดูไว้เป็นตัวอย่างไอ้น้อง
เก้าโมงยี่สิบถึงเก้าโมงครึ่งอะ
ไม่ไม่ต้องไปมอเตอร์เวย์นะคะ เพราะว่ามัน จี พี เอส บอกว่าไม่ต้องไปมอเตอร์เวย์
ใช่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 
มันจะไปขั้นแรกจะไปสามห้าเจ็ดสี่ต่อไปก็ไปสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็
ถ้าไปหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีตายแน่เสียตังค์ เปลืองเวลาอีกสี่นาที
แถมต้องยูเทิร์นอีกด้วยครับ
ถูกต้อง
โอ้โห เก่งเกินว่ะ
เก็บเสียงเก็บมา วีเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้วนะครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือเวลาถึงเขาเขียว
ไอเซน ไอเซนมีอะไร มีอะไรจะบอกไว้ให้ฝากกับคนอื่นอ่ะ
ตอนนี้ไปเขาเขียวแล้วครับ
เอ๊จะได้ไปเจอหมูเด้งแล้ววู
ได้เจอหมูเด้งแล้ว
้
อีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่นาทีครับ แค่หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีครับ
หนึ่งชั่วโมงสามนาทีก็
หนึ่งชั่วโมงสามนาทีแล้วครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งกดเริ่มนะ
พวกตำรวจอีกสิบห้านาทีก็เปลืองเวลาไปสิบห้านาที
หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบแปด อยู่ทางหลวงหมายเลขสามห้าเจ็ดสี่กมที่ยี่สิบแปด ตำบลอะไรนะ
ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัด
จังหวัดระยอง
ระยอง ก็คือบ้านเรานี่เองนะครับ
ใช่บ้านของบ้านของคนเนี้ยบ้านของไอเซน
กินได้แต่ว่ากลิ่นมันหึง
กินไม่แต่อยู่
เดี๋ยวถ้าเข้าอันเดอร์เดี๋ยวถ้าเข้าตรงนี้น่ะจะเจอ
ไหนก็ถึงอ๋อโอเค
ถ้าจะเล่น
สามารถหาไอเซนได้ตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวไปใช้
เสียดายอ่ะเนาะ
ใช่
โคตรเสียดายอ่ะ
ไปทางนี้เร็วแต่ว่าไปทางนี้ช้าไง
ที่เขาไปแบบ ถูกต้องเขาไปแบบ ไปทางนั้นอ่ะวันนี้ผมอยู่ตรงนี้อยู่นะก็คือว่า นี่คือใน Google Map อ่ะ ควรจะไปตรงนี้แต่จะไปตรงนี้ อย่างเงี้ยก็ถูกแต่
แต่มัน
เพิ่มมีสิบห้านาที เมื่อไหร่จะถึง นี่ไม่ได้นะนะนั่นนี่แค่ว่า
ทางนี้ไอ้เชเคยไปแล้วนะ
ไอเซนเคยไปผมก็เหมือนกันเคยไป
ตอนนี้หลักกิโลเมตรที่ เหมือนไอเซนไปอรัญญประเทศเลยเนี่ย
นั่นมันกัมพูชา
นั่นมันน่าจะสักแก้ของประเทศไทย
อ้าวผมหมายถึงว่านั่นมันใกล้กัมพูชา
เออ
ที่นี่ปลอดภัย
เมื่อกี้เมื่อก่อนน่ะเราอยู่อรัญอรัญญประเทศใกล้มากเลยห่างจากชายแดนประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร
ตอนก่อนเลยเหรอ
ตอนก่อนเลย
อยู่บ้าน บ้านบ้านบ้านเก่าของไอเซนอยู่ที่อารยประเทศเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
บ้านเก่าเราอยู่สกลนครตรงวัดไฟ
ก็คือว่าไอเซนเกิดที่สกลนคร
ใช่แต่
อ้าว
แต่ตอนนั้นน่ะเราเกิดที่ระยองแล้วใช่ไหมแล้วจากนั้นน่ะแม่ส่งไปสกลนครเลย
ทำไมอ่ะ
อยาก อยากเห็นตาไง
ไม่รู้อ่ะ
ตาเราอยู่นู่น
ก็คือว่า ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมตาที่สกลนคร
แย่ แมน
โอเค แมนแปลว่าใช่ใช่ไหม รู้ภาษาอีสานด้วย
ผีเสื้อแขวงระยอง
โอเค โอเค ตอนนี้เราผ่านไปจากระยองแล้วนะครับผม
หลักกิโลเมตร
ตอนนี้ไปที่จังหวัดชลบุรีแล้ว
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสองอีกจุดหก
ยี่สิบสองหกยี่สิบสองกิโลเมตรหก
ยี่สิบสองจุดเจ็ด
หกร้อยเมตร
ยี่ เราไปทางด่วนนะครับ
โอ้ ย โอ้ ย ไปทางด่วนทำไมอ่ะ โอ้ย ไปทางด่วนเพื่อ แต่อย่างน้อยอ่ะ มันก็ถูกทางอยู่แล้ว ทางมันก็ไปถูกนะ
สี่สิบเจ็ดนาที ตอนนี้ชลบุรีเหลืออีก สิบสาม กิโลเมตรครับ ตอนนี้จะขึ้นทางด่วนแล้วครับ อีกไม่กี่นาทีครับ
อีกไม่กี่นาทีจะขึ้นทางด่วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ป พีทีน้ำปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ
ถูกต้องครับ
อีกประมาณ ห้าร้อย เมตร
ไม่น่าจะใช่ห้าร้อยเมตรหรอก ถ้ายาวขนาดนั้นอะ
ยาวขนาดนั้นถึงหนึ่งกิโลก็ได้นะครับ <laughs>
เรียบร้อย รถติด
เดี๋ยวก็ขึ้นทางด่วนแล้วอีกไม่รถติดอีกแล้วนะคะคุณทุกคน
ตรงนั้นน่ะแหละคือทางด่วน
นี่ไงถึงแล้วเขาเขียว เอ๊ะเอ๊ะ ไอตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยซอยวิ่งยิ่งน้อย
ได้ไปอันนั้นที่หนึ่งแล้ว
ครั้งที่หนึ่งตามคุณอุ๊บมาเลยครั้งที่หนึ่ง นะครับ ตามมา
ตามมาแล้ว ตอนนี้สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีแล้วนะครับผม อยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงแล้วด้วยนะครับ สวัสดีด้วย สวัสดี ดูหน่อย เฮ้ย ไอเซน โอเค ลิงไปแล้ว
มีกระเป๋าให้
ใช่ ก็มีอะไรพวกนั้นบ้าง นั่งรอ รออะไรก็ไม่รู้อะ
ลูกมึงเปล่า วัวเนี่ยแหละมันจะจบออกไปเนี่ย จะมาขึ้นหัวแล้วมันก็จะยิง
โอเคนะครับผม เราต้องวิ่งไปแล้วนะครับผม เฮ้ยเร็วเลย เอาเอา
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อ้าว
ไปอยู่นู่นก่อน
อ้าว แล้วถ้ารถนะครับเอาแล้วถ้ารถนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวคุณเจษไปเรียกเอาอยู่ตรงนู้นครับ
โอเคครับ โอเคนะครับผมก็คือว่า พวกเราได้ เดินไปอย่างเดียวนะครับผม
อันเดอร์ถ่าย vlog เหรอ
ใช่ครับ ถ่าย vlog ครับ วู้ ไอแซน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 
อย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรงเดี๋ยวรถลุก
โอเคไอแซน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 ผมขอนั่งตรงนี้หน่อยนะ ไอแซนไอแซน
นั่งดีๆนะลูกนะ
ได้รถบัสแล้วนะ อะไรนะครับ
แถวละห้าคนแถวละห้าคน
โซ่นะครับ
แถวละห้าคน
โซ่เอาโซ่เอาโซ่
นับหนึ่ง อ่า ใครไม่มีสติ๊กเกอร์
Let me check. Oh, oh.
ด้วยนะคะแล้วก็เอาโซ่
Wait, wait. Where's my sticker?
ของกับเหล็กโซ่ด้านข้างนะคะแล้วก็
Where's my sticker?
นะคะนักเรียนไม่นำมือออกนอก
โอมเดี๋ยวก่อนผมมีสติกเกอร์ไหมอ่ะ
แล้วก็ไม่ลุกออกจากที่ด้วยทราบ
ไม่มี
ตรงไหนอ๋อ โอเค สติกเกอร์เช็ค โอเค จะถ่ายวิวแล้วนะปุ๊บปิว
ทัวร์การนะจ๊ะเตรียมตัวการที่ไหนลูก
เย้
อ่าสวนสัตว์เขาเขียวนะครับเบาๆเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ตกใจ
อ่าเดี๋ยวสัตว์ตกใจนะลูกนะเพราะว่า เรายิ่งเหมือนสิงสาราสัตว์อยู่นะลูกนะเออนะครับ โดยเฉพาะไอจีนนะครับอ่า เก้นะครับ เออเนี่ยทุกคนดูรอบข้างนะครับดูรอบข้างเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม
ดูรอบ เคยครับ
อ่าไม่เคยถ้าไม่เคยอ้าวไหว้ต้นไม้เดี๋ยวนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
นะครับ นะครับสามารถนะครับดูรอบข้างดูสิบรรยากาศลูกโอ้มีแล้วน้ำลำธารด้วยนะครับ
พาดระวัง
นี่เคยเห็นไหม เห็นตัวอะไรไหมลูกเห็นชะนีไหมลูกเห็นชะนีไหมครับ
เฮ้ย
อ่า ดูเบาๆนะลูกอย่าไปแย่นะครับเอ
อ่านักเรียนอย่าเสียงดังนะคะเดี๋ยว
อ อย่าเสียงดังนะลูกอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวพี่ชะนีจะตกใจนะลูกนะ
สนุกนะ
เดี๋ยวคุณเจี๊ยบพาเดินทัวร์
เดี๋ยวเราจะทานข้าวก่อนนะคะ
โคตรสนุก
โอเค
สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียว
อ่าเด็กๆทุกคนขอบคุณคุณ
โคตรสนุกเลยนะครับ
อ่า
คุณลุงค่ะ
คุณ คุณน้าคุณน้าอ่าขอบคุณคุณน้าให้หน่อย
อ่าคุณนะคุณนะ ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค ได้
คุณน้า
ภูริภูริภูริปิดกระเป๋า
เออ
กระเป๋าไม่ปิด
อ่าไปลงไปอย่าลืมนะครับสัมภาระตัวเอง
โอเค
นักเรียนเดินลงมาจากรถแล้วเข้าแถวเลยค่ะ
นะครับเก็บลงนะลูกนะ เออ
โอเคครับ โอเคนะครับผม เที่ยงตรงแล้ว แล้วก็แบบว่า ครูจะพาไปดูหมูเด้งนะครับผม นี่เต่า เต่า นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะโอเคโอเค รวมไว้นะรวมไว้ได้ไหมครับ นี่อ้าวหมูเด้ง นี่หมูเด้งครับ
นี่หมูเด้ง ใช่
อันนี้คือหมูเด้งครับ
ไหน นั่นไงหมูเด้ง
ก็จะแบบ ขอโทษนะครับ หมูเด้ง
ข้างในนู่นอีกตัวหนึ่งเห็นปะ ใช่มันโตแล้ว
นี่ครับหมูเด้ง
ตัวเล็กเล็กตรงนั้นเลย ตัวนั้นที่มันอยู่ในในรูปอยู่มันยังตัวน้อยอยู่ตอนนี้มันโต
ก็คือตอนนี้เขาโตแล้วใช่ไหมครับ
Yes.
ใช่นี่คือหมูเด้ง
นี่แหละ หมูเด้ง ไม่เหมือนในรูปภาพเพราะว่ารูปภาพตอนนั้นอะ เป็นในอดีต
Yeah.
นี่ครับผม นี่ครับผม ผมไม่รู้ว่า อยู่ไหนดูนะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีแล้วนะครับผมเราไป เรามาดูที่แรดสีขาวครับผม ดูดิ ดูดิ แล้วก็ดูทางนี้ โอเคครับ แรดสีขาว Southern White Right อะไรอะไรอะไรอันนี้อยากรู้อ่ะ นั่นเลยนั่น
คนรั่ว คนรั่ว
ผมเดินดูดูเดิน
ไม่ถ่ายแล้วอ่ะ อันเดอร์ไม่ถ่ายแล้วอ่ะ
หายแล้ว
เออเหนื่อยจัดกว่า หัวค้านแล้วครับผม
เดิน ใกล้จะถึงแล้ว
ไม่ได้ดูช้างมาสี่ปี ไม่ห้าปีแล้ว
เนี่ยเป็นรอบห้าปีที่จะดูช้างใช่ไหม
ไม่รู้กี่ปีแล้วที่ไม่ได้ดู
เอ้า โอเค บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที เราเหลืออีกประมาณ ยี่สิบสามนาทีนะครับผม เฮ้ย เราสนุกกันเต็มอิ่มมาก จนเกือบจะ จนเกือบเราจะต้องลาไปลาเลยนะ ลาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีแล้วนะ ก็คือว่าโอ้โหไปถ่ายวิดีโอนะ น่าจะถ่ายประมาณหนึ่งร้อยกว่าวิดีโออะ หนึ่งร้อยถ้วนก็ได้หรืออาจเป็นพันหมื่นแสนล้านอะไรเงี้ยเวอร์ไปใหญ่แล้วโอเค น่าจะเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะที่เราจะ กลับบ้าน สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีแล้วนะก็คือว่า คนล้อมไม่ท้อหมูเด้งไม่ทิ้ง โอเคก็คือว่า
ว่ามันสี่กัน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอีเซน ตลอดแปดชั่วโมงที่ผ่านมา เป็นไงบ้างไอเซน
ดีมากเลย
ดีมากโคตรดีเลย เป็นไงบ้างของเบ้ง
กล้องสวยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเป็นไงบ้าง
สนุก
เนี่ยผมถามว่าเป็นไรบ้างเป็นไงบ้าง
มันก็สนุก
สนุกมาก ได้เรียนรู้เรื่องสัตว์มากมายรวมถึงหมูเด้ง หมูเด้ง ที่ตอนนี้โตแล้ว
ดูทางนู้นดิ
ได้ไปเจอหมูเด้งได้ไปเจอสัตว์ทุก สัตว์เกือบทุกชนิดอะ ทุกชนิดในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยนะครับผม โอเคอย่างนี้มีแค่นี้แหละแล้วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอได้นะครับผมสวัสดีครับ อะไรนะ
ตรงนี้เคยมีงูด้วยนะ
อุ้ย
แต่ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอ้าวตอนนี้มันเลี้ยงเสือไปแล้วอะ
อ้าว
ตอนนั้นมันมีเลี้ยงงูอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วงูอยู่ไหน
ไม่ ตอนนี้เขาน่าจะเอาออกไปแล้ว มันน่าจะตายแล้วแหละ
จุด
อันเนี้ยเอาไว้ให้คนจับคนตาบอด
ไอ้ไอ้ไอ้
ไหนไม่เห็นไฮยีน่าเลย คนมองใครอ่ะ ตาม